เจ้าหน้าที่ชุดเฉพาะกิจกรมการปกครองพร้อมตำรวจภูธรเมืองกาญจนบุรีและทหารกองพลทหารราบที่ เก้า ค่ายสุรศรีนำกำลังเข้าตรวจค้นร้านชมดาวบริเวณถนนพัฒนาการ ตำบลปากแพรก อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรี หลังได้รับข้อมูลว่าร้านดังกล่าวเปิดเป็นร้านอาหารบังหน้า แต่กลับมีการลักลอบค้าประเวณีโดยการนำหญิงสาวชาวไทยใหญ่มาให้บริการ จากการเข้าตรวจค้นพบหญิงสาวชาวไทยใหญ่ เจ็ด คน และคนคุมร้าน จากนั้นเจ้าหน้าที่ได้ขยายผลเข้าตรวจค้นบ้านพักของหญิงสาวชาวไทยใหญ่ที่ทำงานในร้านปรากฏว่าพบโพยที่แสดงรอบการทำงานของหญิงสาวระบุจำนวนครั้งและเงินที่ทำได้ในแต่ละวัน นอกจากนี้ยังพบสมุดจดบันทึกการจ่ายส่วยให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจทั้งในระดับพื้นที่และระดับภาค ระบุชื่อและจำนวนเงินอย่างชัดเจน ซึ่งเจ้าหน้าที่จะนำหญิงสาวทั้งหมดไปสอบปากคำเพื่อหาข้อมูลเอาผิดกับผู้ประกอบการเพิ่มเติมสำหรับร้านชมดาวเมื่อหลายปีก่อนเคยถูกบุกจับกุมและช่วยเหลือหญิงสาวชาวไทยใหญ่มาแล้วครั้งหนึ่ง ก่อนที่เจ้าของจะมาเปิดร้านใหม่และถูกจับกุมได้อีกครั้ง